สองจุดห้า ตัวท็อปเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาท
เออ
คันนี้เลยนะจ๊ะ isuzu D-Max ค่ะ อ่ะ ขออนุญาตก่อนรายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
วันันี้นะคะอยู่กับน้องดาวและน้องป่าย
บ ครับผม
วันนี้เราสองคนมาพร้อมกับ isuzu D-Max เนาะคันนี้ สองจุดห้า Z
ใช่ เป็นตัว Highlander เออ
ใช่ เป็นตัวยกสูงนะจ๊ะ อ่ะ บอกเลยว่าเริ่มต้นฟรีดาวน์
ผ่อน หกพันแปดร้อย กว่าบาท หก เดือนแรกจัดไปเลย
ใช่แล้วค่ะ จัดให้เลยเนาะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรกเอาไปเลยให้จ่ายเพียง หกพันแปดร้อยกว่าบาทเท่านั้นจ้าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันน้องดาและพี่ปายนะคะ
หกพันแปดร้อยกว่าบาท
จะพาชมความสวยความพร้อมใช้งานของรถคันนี้กันก่อนเลยจ้านะคะ เรียกได้เลยว่า isuzu นี่ก็คือเป็นแบรนด์หลักของคนไทยเลย
ใช่ ตัวนี้ได้อะไรบ้าง ไฟหน้าเป็นอะไรดาว
เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ day ลงไฟ daylight นี่คือมีครบ
ครบเลย
และที่สำคัญตาไฟนี่คือรมดำให้ด้วย
ใช
มัน่เพิ่มความเท่ให้กับตัวรถ
ใช่
และที่สำคัญยังไม่พออีกนะคะ ตาไฟหน้าใสๆกิ้งๆกันอย่างนี้เลย
เออ
รถปี สองพันสิบหก เนาะ
สวยๆอะบอกเลย
ใช่แล้วค่ะ
กระจังหน้า isuzu นี้ไม่ต้องพูดถึงใหญ่มาก
ใช่ แล้วก็ยังเป็นโครเมียมด้วย เพราะเป็นตัวท็อปของรุ่นของเรานั่นเองจ้า
ใช่ แล้วข้างล่างเป็นลายดาว
ข้างล่างเป็นไฟ daylight เออ
เป็นไฟ daylight เออ
สวยนะคะ
ไปดูรอบคันกันดีกว่า
มาค่ะ รอบคันคันนี้บอกเลยว่าสีเทาเมทัลลิกนี่คือแบบว่าแจ่มๆกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ และที่สำคัญเห็นไหมยางนี่บริดสโตนนะจ๊ะ เออ และที่สำคัญ
ขอบ สิบหก ยางใหม่
ใช่ เป็นยางใหม่ขอบ สิบหก แล้วก็มีเป็นแบบว่า
ได้ของบิสโตนด้วยคันนี้
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แม็ก
อันรอย
อลอยโครเอ่อแม็กอลอยเดิมๆ isuzu เลยนะคะสำหรับคันนี้จ้ะ
ปะ
มา มาดูกันต่อ ด้านข้างของคันนี้
กระจกมองข้ามก่อนดีกว่า
กระจกมองข้างเนาะก็มาสีเดียวกับตัวรถเลย
มาพร้อมไฟเลี้ยว ใช่ ได้ไฟเลี้ยวพร้อมด้วยตัวนี้
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญค่ะนี้ เป็นตัวไฮเลนเดอร์ เป็นตัวยกสูงของเรานั่นเองก็ต้องมีแบบว่า
ใช่ จะมีโลโก้เคยบันไดข้ามเป็นสีเงินตัดกับสีดำ
บันได ใช่ แล้วก็มีโลโก้เป็นโครเมียม
ใช่ ปะไปดูข้างหลังดีไหม
นี่คันนี้เห็นไหมที่เปิดเป็นโครเมียมด้วยนะคะ มีครอบกันรอยเล็บด้วยเนาะ
เออ ใช่อะดูข้างหลังก่อนบาเซล
ก็ไม่เปิดเซตเท่าล็อกไว้หรอก
<laughs> ตอนนี้ก็มีฝาถังน้ำมันเป็นล้อขอบสมกตอนนี้ไฟไฟเป็นไงดาว
ไฟเหรอ ข้างข้างหลังมีแบบแซม แอล อี ดี นิดนึงนะ เออแล้วก็มีหลอดด้านล่างเนาะ
เออ ตัวนี้ได้กล้องมองหลังด้วยดาว
ถูกต้องเพราะเป็นตัวท็อปของเรานั่นเอง
พอตัว Z ใช่ เป็น ดี ดี ไอ วี จี เอส แล้วตัวนี้
ใช่ แล้วก็ด้านหลังมีบันไดขึ้นข้างหลัง หรือว่าเป็นกันชนของเรานั่นเองที่เปิดกระบะหลังเป็นโครเมียม
ใช่แล้วครับ
และที่สำคัญนะบอกเลยว่าคันนี้ liner เดิมนะคะแม็ก
<laughs>
liner เดิม D-Max เลยนะคะ ซูมไปค่ะ
เออ
ซูมไปค่ะตะกล้องค่ะบอกเลยว่าแม็ก liner เดิมนะจ๊ะ
ไปปิดให้ก็ ดูภายในกันดีกว่า
ไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ
สวยๆกรุบๆเลยคันนี้
ใช่ ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
เออ
ย้ำกันอีกที คันนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนแรกให้ผ่อนเพียง หกพันแปดร้อยกว่าบาท
หกพันแปดร้อยกว่าบาท
จ้า
smart cab ตัวนี้เปิดได้ด้วยนะเออ
ถูกต้อง
ซื้อ cab ไปนี่เหมือนสี่ประตูเลยบอกเลยคัน
เออ ใช่ เพราะว่านั่งได้สบายมากแล้วก็ที่สำคัญ ภายในกว้างนะ นั่งได้แบบว่าเข่าไม่ชนเลย
ใช่
นอนก็ได้นะ นอนท่านี้นะ
พวงมาลัยหุ้มหนังด้วยดาวเขาเนี่ยเออ
อ่าเอาดูซิข้างในมีอะไรบ้าง
คุณ ได้จอตัวนี้ได้จอเป็นเกรดแซดได้จอพร้อมกล้องมองหลังในคันนี้บอกเลย
ใช่ เครื่องเล่นเสียงเขาจอเขาเชื่อมต่อบลูทูธด้วยเนาะ
ได้เชื่อมบลูทูธได้พร้อมกล้องมองหลังเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติเอ้ยเกียร์ธรรมดาห้า speed ขออภัยด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะตัวนี้เป็นจอสัมผัสด้วยเออมีอะไรแบบกล้องมองหลังคือจะฉายในจอนี้เลยนะ
อ่าแจ่มแมวไปเลยแล้วก็ที่สำคัญยังไม่พอคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่คะ
ใช่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบโล
อ่า
ย้ำอีกทีหนึ่งหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบห้ากิโลคันนี้
ถูกต้องค่ะ
โอเค
คันนี้เราก็ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันด้วยนะจ๊ะ บอกเลยว่ารถก็คือสภาพพร้อมใช้งานกันเลยสำหรับคันนี้
เออ
ย้ำกันอีกครั้งจัดให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนแรกเอาไปเลยคันนี้ผ่อนเพียง
หกพันแปดร้อยกว่าบาท
ถูกต้องค่ะ isuzu D-Max สองจุดห้า Z เนาะคันนี้
ใช่ครับ
อ่ะ เปิดฝากระโปรงหน่อยเซ
ไปไปดูฝากระโปรงกันดีกว่า
ล่าสุดนะคะ พอนางดาวเดินไปถึงก่อนนางดาวก็จะเป็นคนเดินไปเปิดฝากระโปรง ทั้งๆที่นางปายเป็นผู้ชายนางปายก็จะเดินมาช้าๆอ๋อ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงต้องสตอง
เป็นเซลล์นี่คือยกรถสิบล้อได้อะไรวะนี้
ต้องสตอง เอออ่ะอยู่นี่อยู่นี่เอามาเออ
อ่ะ
จ้ะ
มา
มาดูภายใน
ถูกต้องค่ะ
สวยๆมากเลยดาวบอกคันนี้คันนี้
ใช่ คันนี้ครอบเครื่องเป็น ดี ดี ไอ เนาะ วี จีเอส
ใช่
Turbo
คือแบบใหม่มากดูดิไม่มีการเปลี่ยนอะไรนอนดูแซมรอยแบบรถใหม่ๆนี่คือยังมีติดมีเม็ดองเม็ดอาร์นี่ครบหมดเลยแผ่นชาร์จแผ่นอะไรนี่คือครบ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องบอกเลยว่าภายใน
การันตีรถคันนี้ไม่มีกันชนแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ บอกเลยว่าภายในรถคันนี้ เดิมๆเลย เออแผ่นเพจนะคะ
ใช่แล้ว
มีเม็ดอาร์คนะคะ จากป้ายแดงครบทุกจุดเลย สติกเกอร์นะคะ บนฝากระโปรงนะคะ อยู่จุดเดิมเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นสำหรับรถคันนี้ ไม่มีการทำสีใหม่ใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะสำหรับคันนี้ ย้ำกันอีกทีของเหลวในศูนย์ เอ้ย
ของเหลวทุกอย่างเราเปลี่ยนที่ศูนย์ isuzu ให้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้าย
ถูกต้องค่ะ
เราเช็คสภาพรถให้ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
ขับออกเราไม่ต้องทำอะไรเลยดาว
แม่นแล้ว
ขับอย่างเดียวอะ
ถูกต้อง ถูกต้องเลยค่ะ คันนี้ย้ำกันอีกทีของเหลวในเครื่อง เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะเออล้อเล่น
ใช่เหรอ ตกใจหมดเลย
ของเหลือในเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้จากศูนย์ isuzu โดยตรงพร้อมใช้งานย้ำกันอีกทีสำหรับ isuzu D-Max สองจุดห้า Z คันนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์ดอกเบี้ย
สองจุดห้า เออ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนแรกผ่อนเพียง
หกพันแปดร้อยกว่าบาท
ถูกต้องค่ะ สนใจคันนี้รีบจองเลยเบอร์โทรน้องดาว ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง สาม ห้า หก สี่ เก้า ค่ะ
เบอร์โทรเซลปลาย ศูนย์หกสี่ สองสี่สอง ห้าสามสองหก ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรามี สอง สาขาเท่านั้นสำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว
และสาขาที่สองอยู่จังหวัดชลบุรี บ้านใหม่ซอยสิบสอง
บ้านเก่า
บ้านเก่าซอยสิบสอง อ่าอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีเออ
อ่า ถูกต้องค่ะ
พูดกี่คลิปกี่คลิปก็คือจำชลบุรีไม่ได้เลยนะอ่า
ย้ำไปด้วยฝากไปด้วยสำหรับคันนี้ย้ำกันอีกทีว่าเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ
ใช่
หกพันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้น หก เดือนแรกจ้า ฝากไปด้วยโทรมาเลย
จัดไป
ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง สาม ห้า หก สี่ เก้า ค่ะ
โอเคเบอร์ จะรามกดกดไลค์กดแชร์ปะ
ใช่ ก็ฝากพี่ๆเนาะเข้ามาชมคลิปแล้วนะ
อ่า
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วยนะสำหรับวันนี้น้องดาวขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับเสียไปขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ